ช่วงเจาะข่าว สนับสนุนโดยเครื่องเสียงเชอร์แมน ตัวจริงพลังหนักแน่น ผลิตภัณฑ์ไบโอไวท์เผยผิวสวยกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ หากคุณมีปัญหาเรื่องฝ้าจุดด่างดำบนใบหน้า สนใจติดต่อ 090 664 5646
มาถึงช่วงที่ 2 ครับเจาะข่าวกับข่าวลูกทุ่งกันในช่วงนี้นะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเรามีหนึ่งสาวมากความสามารถนะครับจากค่าย JSL Global Music นะครับได้ออกมาเปิดตัวพร้อมกับความสดใสนะครับบรรดาแฟนๆบอกว่าชอบในความน่ารักมีเสน่ห์ของนักร้องสาวคนนี้นะครับจากเวทีการประกวดกิ๊กดู๋สงครามเพลงนะครับทำให้เธอเป็นดาวจรัสฟ้า แล้วก็เรียกว่าเป็นนักร้องคนหนึ่งที่น่าจับตามองเพราะว่าโอ้โหหลังจากเวทีการประกวดมาออกรายการกับเราเมื่อ 2 เดือนก่อน กลับมาอีกครั้งหนึ่งสวยขึ้นเป็นกองเลยครับ
ค่ะและที่สำคัญนะคะวันนี้เรามีอีกหนึ่งหนุ่มซึ่งมาพร้อมกับความสามารถที่แบบสุดๆเลยทีเดียวนะคะซุ้มเสียงของเขาเนี่ยเขาบอกว่าไปละไม้คล้ายคลึงกับอาชายเมืองสิงห์ด้วย แต่ว่าวันนี้ค่ะเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของงานเพลงของเขาที่กำลังโด่งดังเลยทีเดียวนะคะชื่อเพลงว่าอะไรก็เหมียวต้อนรับน้องเหมียวดีเลิศเชียงคำค่ะ
สวัสดีคร
ครับสวัสดีครับสวั
สวัสดีคร
ับ
สดีครั
บ
โอ้โ
ับ
น้องเหมียว
ห เฮ้ยต้องบอกนิดนึง JSL นี่เขามีบอกว่าเขาเปิดสถาน
เสริมความงาม
เสริมความงามด้วยป่ะเฮ้ยคือแบบว่าแบบดูดีดูแบบ
เหมียวจำได้ใช่ไหมตอนนั้นที่เรามาออกกันแบบหลายๆคนอ่ะ
โอ้ขอบคุณครับ จำได้ครับจำได้จำได้
กับพี่ชมพูอ่ะ
กับพี่ภูอ่ะ
จำได้ครับ
ตอนนั้น มันยังดูแบบว่ามาแบบว่าดิบๆอยู่เลยนะ
ยังเป็นแบบเด็ก้น้อยไง
โอ
เด็กน้อยเด็ก
เด็กน้อย
ตอนนั้นยังเด็กน้อย
น้อย
อะไรเงี้ย
อยู่ครับ
นะแต่ว่าวันนี้เนี่ยรู้สึกแบบหน้าผ่องอ่ะหน้าใส
เออไปทำอะไรมาป่ะ
ก็ใช้ครีมที่สักนิดหน่อยครับ
อ๋อเหรออ๋อเธอก็จะไปรัก
อ๋อ
ษา
ใช่ครับ
อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับเป็นยัง่ไงบ้างครับจากวันนั้นถึงวันนี้นะครับก็ประมาณสัก2-3
นี
เดือนได้แล้วนะครับกระแสเพลงกับอะไรก็เหมียวเป็นยังไงบ้าง
สำหรับกระแสเพลงนะครับของอะไรก็เหมียวรู้สึกดีขึ้นครับดีขึ้นแฟนคลับให้การต้อนรับ
อืม ก็รู้คนก็รู้จักเรามากขึ้น
ดี เยอะเยอะครับรู้จักเยอะมากขึ้น
นะครับจาก
เพลงนี้นี่เป็นตัวตนของเหมียวเลยไหม
เป็นตัวตนครับ
อะไรก็เหมียวมันเหมือนแบบว่า
ใช่
อะไรก็ฉันอะไรก็เหมียว
มันเหมือนอะไรก็กูอะไรเงี้ย
อะไรเงี้ย
อยากรู้ไหมคุณท็อปมีอะไรบ้างอะไร
อะไรอะไรอย่างเงี้ย
ในเพลงที่ว่าจะมีอะไรบ้าง
คือในเนื้อหาเพลงนะครับก็คือว่า เหมือนว่า เรามีผู้หญิงคนหนึ่งเราแอบชอบผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม เออ
พอผู้หญิงคนนั้นมีความสุขไปหาคนอื่น
ค่ะ อ่าฮะ
แต่พอมีความทุกข์กลับมาหาเราเราคือที่ระบายพูดง่ายๆครับเรา
เออ
อ๋
คือที่ระบาย
เฮ้ยแถวบ้านเรียกพี่เรียกว่ากระโถน
อ
<laughs>
หรือเรียกอย่างหนึ่งคือซุ่มนั่นเอง
โอ้โห แต่ไม่ถึงขนาดนั้นครับ
อ๋อเหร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 อ
นะอะไรก็เหมียว
นะครับ นะก็บอกว่าเสน่ห์ของตัวเราเนี่ยแน่นอนว่าเสียงจากตอนที่ประกวดเนี่ย พี่ชมพูคงเห็นอะไรบางอย่างแหละนะครับพอมาเริ่มทำงานเนี่ยพี่ชมพูกับการ
ครับ
produce นะฮะการควบคุมเราทั้งหมดเลยเนี่ย มาเล่าให้ฟังนิดนึงว่าพี่ชมพูเนี่ยดุเคี่ยวเข็นหรือว่ามีวิชาอะไรที่จะแบบสั่งสอนให้เรากับเราได้เก่งๆบ้าง
อืม
อืมสำหรับพี่ชมพูนะครับพี่ชมพูเป็นคนที่ไม่ดุครับน่ารัก
อืม
แต่เป็นคนที่เข้มงวด
เหรอ
อ่า ยังไงบ้าง
ในหน้าที่การงาน
อืม
อ๋อ
คือสั่งให้ทำอะไรก็ต้อง ทำ
อืม
อ้าวเขาก็สั่งเขาก็ต้องทำ
หัวหน้าไงเออ
เออ
<laughs> แต่พี่ภูเป็นคนน่ารักครับเป็นคนน่ารัก
อืม
อืม
อืมนะครับ
แล้ว
เป็นเหมือน
แล้วก็
ตอนทำงานเนี่ยเป็นไงเขาแบบเวลาเข้าห้องอัดเนี่ยเขาแบบไปแบบเขาดุเขาเคี่ยวเรามากน้อยแค่ไหน
เออ อืม
ไม่ดุครับ
ไม่ดุเลย
อืม
ไม่ดุครับ
อืม
ไม่เคี่ยวด้วยพี่ภูไม่เคี่ยวครับ
อ๋อเหรอก็ปล่อยให้เราแบบว่าเออสบายๆเลย
สบายสบายอย่ากดแบบเหมือนว่าพี่ภูเป็นคนที่ไม่ให้เด็กกดดัน
เอาเหมียวร้องเลยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ
อ๋อนะครับ
จะแบบ แต่รู้สึกดีใจนะครับที่ได้มาทำงานกับพี่ภูเป็นโปรดิวเซอร์อยู่นะครับ
อืม
ชีวิตต่อจากนี้ไปสำหรับการเป็นศิลปินของ JSL นะครับได้วางแผนเอาไว้ยังไงบ้างหลังจากที่โอเคแต่ละคนก็มีซิงเกิลแต่ละเพลง
ครับ
ไปแล้ว
เออ
แล้วต่อไปก้าวต่อไปของเราจะโตขึ้นยังไงบ้างสำหรับเรื่องของการเป็นศิลปิน
สำหรับก้าวต่อไปนะฮะ
ได้วางแผนหรือว่าในใจคิด อยากทำอะไรต่อ
ก็อย่าออก
เป็นอัลบั้ม
เป็นอัลบั้มอีก
เป็นอัลบั้มเลยและแนวเพลงจะออกมาเป็นแนวกวนๆแบบนี้ป่ะเหมือนอะไรก็เหมียวป่ะ
อืม
เหมือนครับเหมือนกัน
อย่างนี้เลย
อ๋อจะเป็นสไตล์ของเหมียวเลยนะ
ยังเป็นน่าจะเป็นคงกระพันเป็นของเหมียวอยู่เหมือนเดิม <laughs>
เอ อแต่ว่าตัวจริงเป็นคนกวนๆ
ใช่ครับเป็นคน
อืม
อืม
กวนๆทะเลนทะเลน
เออค่ะ
นะฮะเราจะมาเอากางเกงน้องมาใส่อะ
ไม่ใช่โอเคครับ
<laughs>
น้ำท่วม
เอาน้ำท่วมเหรอ
แถวแถวลพบุรีน้ำท่วม
งบ งบหมด
เอางบหมด
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
<laughs> งบหมด
นะอันนี้ก็เป็นสไตล์ของเขา
เออ
ครับเป็น
เออแล้วก็บอ
นะ
สไตล์
กว่าอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของน้องเหมียวคือต้องมันมีหนวดแบบเหยี่ยมๆแบบนิดๆอะ
นะ แต่แถวบ้านเขาเรียกว่าหนวดอะไรเหรอเขาเรียกว่าหนวดอะไรหนวด
เหยี่ยมๆเหยี่ยมๆนิดๆฮะ
หนวดปลาดุก <laughs>
ปลาดุกเหรอ มันต้องมีนะมันโกนไม่ได้ใช่ไหม
ก็ไม่ได้ครับเป็น character
character เลย
อ๋อ
เหมียวเหมียวเหมียวต้องมีหนวด
ใช่ไหม
อ๋อเหมียวต้องมีหนวดใช่ไหม
แต่วันนี้โดนถูกเล็มไป
ทุกเล็มไป
เออถึงว่าดิหนวดหายไปไหน
ทำไมหนวดบาง
<laughs> ช่างแต่งหน้าบอก
เจอช้างแต่งหน้าข่าวลูกทุ่งเราตัดสะเฮี้ยนเลยค่ะคุณ
ใช่ครับ บอกหมันไส้มากหมันเขี้ยวมากไว้ทำไม
ๆมันเคี้ยวมาก
ตัดเลย
ตัดเลยนะฮะ
ซะอย่างนั้นเออนะ
นะครับอ่ะนะครับก็เรียกว่าการทำงานในครั้งนี้ก็เป็นการทำงานรวมกลุ่มกันของคนที่มาจากเวทีกิ๊กดู
ใช่ครับ
นะซึ่งแต่ละคนก็มีสไตล์กันแต่ละคนสนิทกับใครมากที่สุดอ่ะให้เมาส์หน่อย
ครับ สนิทกับใครมากที่สุดคือ
เวลาเราไปกันแบบอย่างแมกนัมสนิทไหมหรือยังไง
สนิทกับพี่หนุ่มครับ
เอาเหลือทำไมอ่ะ
คือผมจะไปไหนก็จะไปกับพี่หนุ่ม
อืม
พี่หนุ่มเป็นคนน่ารักครับเป็นคนสอนให้น้องๆแบบเวลาอันไหนข้อไหนถูกอันไหนผิด
ทำไม อืม
คือ
แต่ว่า
อืม
ผมกับพี่หนุ่มเนี่ย
ชอบคบผู้ใหญ่
อ่า เหรอ
ผมกับพี่หนุ่มอ่ะทุกคนจะมองว่า คือเป็นคู่จิ้นกันแล้ว
เป็นจิ้นกันเหรอเอ้ยมันจิ้นกันจริงๆเหรอ
อ๋อเหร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 อ
<laughs> แต่ที่จริงมันไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่นะฮะอ๋อ
เออ
ทำไมอะคือพี่หนุ่มเขาไปสอนอะไรเรายังไง
คือพี่หนุ่มเป็นคนน่ารักครับน่ารักกับคนอื่นแต่
อ่าฮะ
แล้วก็ดูแลน้องๆดูแลอะไรอย่างนี้นะ
ก็ไม่มาก ใช่
อืม
ฮะเวลาแบบว่าเขาเรียกว่าไปกับผู้ใหญ่หมาไม่กัด
จะประมาณนั้น
ทำนองนั้นใช่ไหมแล้วก็จะมีไม้กันหมาอะไรอ
เออ
<laughs> ไม้กันหมา
ย่างนี้
อืมนะ
นะฮะแล้วก็เวลาเราไปแบบไปไหนเดี๋ยวนี้ยังมีโอกาสได้เจอกันอยู่ไหมในกลุ่มที่เป็นกิ๊กดูเนี่ยฮะจากการทำงานในครั้งเนี้ย
เจอครับเจอ
เดี๋ยวเวลา
ก็มีทุกเดือนนี่เหรอคะหรือว่าไงคะมีงานไปด้วยกันทุกเดือน
ทุกเดือนครับ
อืม
มีงานไปด้วยกันทุกเดือน
อ๋อนะครับแล้วอย่างที่เขาบอกว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยน้องโบบอกว่าโอ้โหตัวเองก็ต้องไปเรียนฝึกให้มันพัฒนาตัวเองหลาย
อืม หลายอย่างเลยอ่ะ
ใช
อย่าง
่
เออ
อย่างน้องเหมียวเองเนี่ยไปทำอะไรกับตัวเองบ้างหลังจากที่โอเคเพลงก็ปล่อยออกมาแล้วเป็นศิลปินและจะต้องออกหน้ากล้องหรืออะไรเงี้ยเขาจะมีการ
น้องเหมียวอ่ะ นอกเหนือจากทำหน้าทำอะไรอีก
พัฒนา
พัฒนาเหรอครับพัฒนา <coughs> ขออนุญาต <coughs> ไม่สบาย
หนึ่ง การไอก็ต้องปิดปากสมัยก่อน
อ่ะ อ่าเดี๋ยวอันนี้คือเขาสอนมาไงเจสแอลสอน
ใช่สมัยก่อนนี่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้เป็นดาราเราก็
เนี่ย
พุ่งออกไปอย่างเงี้ย เสลดพุ่งไปติดหน้ากล้องแต่สำหรับตอนนี้พอเป็นดาราปุ๊บเฮ้ย
เอ้ย
ใช่ครับใช่
มันไม่ได้หน่อย
อ่
ใช่
หนึ่ง
า
ใช่
นะฮะ
เออ
ใช่เลยครับ
นี่สอนเรื่องมารยาททาง
มารยาททาง
ใช
สังคม
สังคม
เอ่ อ
ถ้าเกิดเป็นพี่น้องน้อยนี่ก็ต้องปิดปากไม่งั้นกันน้ำหมากกระจาย
ว้าย ยังไงอีกยังไงอีกสอน
ยังไงอีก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 
เรียนอะไรอีกเรียนอะไรเพิ่มเติม
ก็เรียนบุคลิกภาพกับพี่ปิ๊งครับพี่ปิ๊งฟุตตี้
อ๋อพี่ปิง
อืม
มาสอนใช่ครับ
ฟุตตี้มาช่วยนะก็เฮ้ยจะช่วยได้เหรอพี่ปิงแกก็แบบว่าดูแบบเฮ้ยบุบบุบบุบอย่างงี้
ได้ครับพี่ปิงคนน่ารักครับ
อ๋อเลยจริงเหรอ
เออ
ไม่พี่ว่าแกว่าบ้าบอนะ
เอาเขาสอนยังไงบุคลิกภาพอะไรยังไงเออยังไง
คือเรื่องการแสดงเรื่องการขึ้นเวทีเรื่องการแบบ
อ่า
movement
อ๋อ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
เหรอเวลาแบบจิกคนดูอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อ
ใช่แล้วเวลาการใช้โทนเสียงคือสมมติว่าคนดูอยู่ไกลก็
อ่า
สวัสดีครับอย่างเงี้ยครับ
อ๋
อ๋
อะไรประเภทนี้
อ เฮ้ยมันเป็นเทคนิคนะไม่
อ
ใช่ครับ
งั้นเลยแบบสวัสดีครับอย่างงี้มัน
ใช่
ไปไม่ถึงไง
ก็ไม่ได้นะไปไม่ถึงอ๋อ
มันไปไม่ถึงส่งไม่ถึงคนดู
เออส่งพลังไปไม่ถึง
นะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูมิวสิกวิดีโอเพลงนี้กันนะฮะอะไรก็เมียวอย่างนี้นะป่ะเวลาพูดต้องอย่างนี้นะต้องมีท่าด้วยนะ
อืม ครับ <laughs> มีท่าด้วยเหรอมีท่า
มีท่าด้วยครับท่าเต้น
ถ้าเป็นอย่างนี้นะเราต้องไปฝึกดูนะว่าเป็นยังไงบ้างสุดท้ายนี้ให้น้องเหมียวนะฮะได้ฝากผลงานกับแฟนๆชาวข่าวลูกทุ่งนะครับ
โอเค
ครับผม
เชิญครับ
ครับผมก็ต้องขอฝากนะครับซิงเกิลแรกนะครับชื่อเพลงว่าอะไรก็เหมียวแล้วก็พี่ๆ JSL ทั้งหมด8คนนะครับ ครับผม
นะฮะก็เรียกว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
ใช่ครับ
อืม
สไตล์ใครสไตล์มันนะฮะแล้วก็แน่นอนว่าเดี๋ยวต่อไปถ้าเกิดว่าของใครประสบความสำเร็จหรือว่ามีแนวทางที่ดีเดี๋ยวพี่ชมพูก็จะผลักดันนะครับทำผลงานกันต่อไปด้วยนะครับเอาล่ะวันนี้นะครับก็ต้องฝากหนึ่งนักร้องคุณภาพนะครับจาก
ค่ะ
JSL Global Music เอาไว้อีกคนหนึ่งด้วยน้องเหมียวขอบคุณมากๆคร
ขอบคุณ
ขอบคุณครั
ับ
ครับขอบคุณคร
บเหมียว
ส่งท้ายเบรกนี้กันด้วยมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ครับอะไรก็เมียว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 
ับ
พอเสียใจ ทุกที เธอก็มา พอหายดี ลันลา เธอก็ไป ทีหนึ่งที่สองโทรมาฟ้องประจำ บางทีที่สามยังปลุกฉันมันลาย บอกว่าเขาทำไม่ดีอย่างนั้นอย่างเงี้ยแต่พอเขางอทุกทีก็ละลาย อะไรก็เมียวเมียวเมียวทุกที แต่พอ in love เธอก็หายทั้งปี ปล่อยให้ฉันนั่งเหงาทุกทีได้เป็นแค่ตัวสำรอง เมื่อไรจะได้เมียวเมียวเมียวสักที ได้แต่ชะเง้อรอเธอช่วยเห็นใจบ้างเสียได้แต่ถอนหายใจอย่างนี้บางทีเมียวก็เซ็ง มันน้อยใหญ่เหมือนกันนะ รู้ปะ ตรงที่เธอ เห็นฉันเป็น จอสอร้อย ทีหนึ่งที่สองโทรมาฟ้องประจำ บางทีที่สามยังปลุกฉันมันลายบอกว่าเขาทำไม่ดีอย่างนั้นอย่างเงี้ยแต่พอเขางอทุกทีก็ละลาย อะไรก็เมียวเมียวเมียวทุกที แต่พอ in love เธอก็หายทั้งปี ปล่อยให้ฉันนั่งเหงาทุกทีได้เป็นแค่ตัวสำรอง เมื่อไรจะได้เมียวเมียวเมียวสักที ได้แต่ชะเง้อรอเธอช่วยเห็นใจบ้างสิได้แต่ถอนหายใจอย่างนี้บางทีเมียวก็เซ็ง อะไรอะไรก็เมียวเมียวเมียวทุกที แต่พอ in love เธอก็หายทั้งปี ปล่อยให้ฉันนั่งเหงาทุกทีได้เป็นแค่ตัวสำรอง เมื่อไรจะได้เมียวเมียวเมียวสักที ได้แต่ชะเง้อรอเธอช่วยเห็นใจบ้างสิได้แต่ถอนหายใจอย่างนี้บางทีเมียวก็เซ็ง ถอนหายใจทุกที อย่างเงี้ยเซ็ง อะไรอะไรก็เหมียวเหมียวเหมียวทุกที แต่พอ in love เธอก็หายทั้งปี ปล่อยให้ฉันนั่งเหงาทุกทีได้เป็นแค่ตัวสำรอง เมื่อไรจะได้เหมียวเหมียวเหมียวสักที ได้แต่ชะเง้อรอเธอช่วยเห็นใจบ้างสิได้แต่ถอนหายใจอย่างนี้บางทีเหมียวก็เซ็ง ถอนหายใจทุกที อย่างเงี้ยเซ็ง